บังคับเราบีบเราทุกทางจนเราเดินไม่ไหว เราก็ต้องจอดเนี่ยคุณดูสภาพเรือผมนี่ผมจอดมา4 ปีปีนี้แล้วอ่ะ กู้หนี้ยืมสินเข้ามาเนี่ยแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขารัฐบาลรู้มั้งเปล่า ผมนายจิรพัฒน์บุญเกิดครับอยู่ระยองผมมีอาชีพประมงมาตั้งแต่เกิดพอลืมตาขึ้นมาก็ทำทะเลแล้วครับออกทะเลมาตั้งแต่เด็กๆกับพ่อเลยนะแล้วผมมีอาชีพเดียวคือทำประมงมันก็หากินมาได้เรื่อยๆอ่ะหาเช้ากินค่ำมาได้เรื่อยๆจน มีรัฐบาลชุดนี้เข้ามาตั้ง IUU เข้ามาปี58เนี่ยเราแย่มากๆมาบังคับเราทุกสิ่งทุกอย่างให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่น บังคับเราบีบเราทุกทางจนเราเดินไม่ไหว เราก็ต้องจอดเนี่ยคุณดูสภาพเรือผมนี่ผมจอดมา4 ปีปีนี้แล้วอ่ะ กู้หนี้ยืมสินเข้ามาเนี่ย แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขา รัฐบาลรู้มั้งเปล่า ผมว่าเขารู้แต่เขาไม่สนใจนะ ผมว่าเขารู้แต่เขาทำเฉย แล้วพวกผมจะทำยังไง ผมก็ต้อง เล่เหเล่ร่อน มาเที่ยวทำโน่นมั่งทำนี่มั่งมีอะไรผมก็ต้องขายอะไรทรัพย์สินอะไรบ้านผมมีอวนมีเชือก มีใบจักรมีเผาทุกอย่างผมขายหมด เพื่อพยุงชีวิตให้ได้ไปวันๆเผื่อว่า รัฐบาลจะได้เห็นใจมาซื้อเรือคืนมาซื้อเรือผมทีเถอะผมจะได้เอาเงินตรงนี้มาต่อชีวิตหรือผมจะเลิกอาชีพประมงไปทำอาชีพอื่น ไปค้าขายเล็กๆน้อยๆเพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ต่อไปข้างหน้า แรกๆผมมานะก็มาเป็นลูกน้องเขาก่อนออกเรือเป็นลูกน้องก็ตั้งเป็น10 ปีถึงจะได้มาเป็นไต มา 5-6 ปีถึงจะได้มีเงินมาซื้อเรือ เล็กๆอย่างขนาดนี้ซื้อเรือทำเรือมา10 กว่าปี จนมาถึงยุคนี้ก็ต้องมาตกต่ำลง เพราะ ใครล่ะ เพราะรัฐบาลชุดนี้ ตั้งแต่ IUU เข้ามาเราก็ต้องเนี่ยดูสภาพจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาหลายอย่างเลยในด้านประมงเนี่ยผลกระทบหมดเลยบีบแรงงานลูกน้องแรงงานก็เข้ามาก็ต้องทำบัตรทีหลายๆหมื่นที 20,000 กว่า 30,000แล้วพอทำบัตรเสร็จแล้วออกได้เที่ยว2 เที่ยวมันก็เลิก แล้วเราก็ต้องหาเงินอีกไปกู้เงินมาอีกไปหาลูกน้องอีกหาลูกน้องมาทำบัตรออกได้เที่ยว2 เที่ยวต้องเลิกจนเราสู้ไม่ไหว แล้วเราก็ต้องเลิกไปโดยปริยายใช่ไหมต้องเอาเรือมาจอดอย่างเงี้ย แล้วรัฐบาลเห็นใจเรามั้งไหมอ่ะ ขอให้รัฐบาลช่วยซื้อเรือเราไปทีเถอะเราจะได้เปลี่ยนอาชีพสักที แบบนี้ก็คาราคาซังอยู่เงี้ย ทุนก็ไม่มี หนี้สินก็เยอะ แล้วจะให้เราทำยังไง ช่วยไหนได้ไหม ผมออกเรือมาตั้งอายุ15ผมทำประมงมาตั้งอายุ15นะแล้วมาเป็นลูกจ้างเขาจน ได้มีเรือเนี่ยหากินมาได้มีเรือลำเนี้ยลำแรกแล้วก็มีลำเดียว
แล้วอาชีพประมงเนี่ยมันต้องฝ่าฟันคลื่นลมมรสุมนะ
ทุกอย่างเลยคือโหดมากประมงอ่ะคือแต่เราก็สู้เราทำได้เพราะเรามีอาชีพเดียวเราทำได้ ถ้ารัฐบาลปล่อยเราทำเราทำได้ทำแบบเหมือนปกติเมื่อสมัยโบราณอ่ะคุณเข้าคุณออกก็ไม่ต้องแจ้งใคร ค้าขายคุณก็ขายไปปกติเราก็ยังมีได้หมุนเวียนได้ส่งลูกส่งเต้าเรียนแต่ตอนนี้คุณมาควบคุมเราหมดเลยทั้งๆที่ว่าเป็นเรือของเรา เราซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา แต่คุณมาควบคุมเราเพื่อให้เราทำนู่นทำนี่ตามใจคุณแต่คุณมาถามพวกเราบ้างไหม ว่าเราลำบากที่คุณให้เรามาทำเนี่ยเราทำได้ไหมขอวิงวอนนายกนะ รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีทุกคนขอให้เข้ามาช่วยเราที่เถอะเราไม่ไหวจริงๆไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงวันนี้เราก็ลืมตาขึ้นมาก็ยังมีชีวิตอยู่ยังมีข้าวกินพรุ่งนี้ล่ะไม่รู้เจ้าหนี้ก็มาทวงทุกบ่อยๆทุกเดือนธนาคารทวงทุกเดือนแล้วเราจะเอาตรงไหนไปให้เขา เป็นหนี้ไม่ใช่น้อย เป็นสิบสิบล้านอ่ะ แล้วเราจะทำยังไงทุกวันนี้เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ คือ เราก็ต้องอยู่ไปสู้ไป ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะลงมา ดูแลเราตรงนี้เมื่อไหร่ขอให้ช่วย เราพวกชาวประมงด้วยเถอะรัฐบาล
ประมงไทยรายวัน ขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวผลกระทบจากกฎระเบียบมากมายต่ออาชีพชาวประมง ร่วมสนับสนุนพี่น้องชาวประมงไทยต่อไป